สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ได้โอกาสรวมตัวกันอีกครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ ติดภารกิจกันนะครับก็เลย แยกย้ายกันไปช่วงหนึ่งนะครับวันนี้ก็กลับมารวมตัวกัน นะครับผมกำลัง จะทานข้าวนะครับผมนำทีมโดย นะครับเซียนใหญ่ไฟกระพริบครับไม่ธรรมดา ดูครับนี่แหละการอยู่การกินของทีมต่อนกครับ อ่า เขาไปเที่ยวห้างนะครับเราไปเที่ยวป่าครับผม <laughs> โอ้ จานใหญ่เราหิวข้าวนะครับผมเอาหาเลยหาเลยเอาพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ติดรถมาด้วยนะครับวันนี้
เออหลงหลงทาง
หลงทาง
อืม
โอ้โหได้อะไรกินแล้วพ่อมีอะไรบ้าง
เออหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
แนะนำหน่อยสิ หลายอย่าง
ปิ้งไก่บ้าง
อ่า
อืม
แล้วก็จานแหลมครับผมพี่ภูสวัสดีครับนี่
โย ต้มก็มีครับ
กินแบบไม่รู้ละ
กินแบบไม่รู้หลาอยู่แบบสบาย
ครับผมครับผม ฮะ กินดูแบบสบายแบบป่าแบบคนป่า
ไม่รู้ละ
จะกินข้าวป่า จะเอาข้าวมาจากบ้าน
<laughs> ครับผม นี่แหละครับผม ความสุขเนาะความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอ่าดูกระติบข้าววันนี้ก็อุ่นใจแล้วครับดูครับ
ส้มก็มีขาด ขาด ขาดขาดแหละ
<laughs> เออ
ขาดแต่น้ำปะนะขาดแต่น้ำปะนะ
โอ้โห ฮะ
น้ำปะนะขาด
เออน้ำปานะก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงน้ำปานะ
น้ำปลาลือ
อ่าถ้ากินแล้วมันจะเป็นน้ำภาระทันที
อ๋อ ทุกอย่าง มันจะเป็นทุกอย่าง
ครับผม โอเคครับวันนี้เรามาอ่า อีกฝากหนึ่งนะครับตรงข้ามบ้านจันแหลมนะก็คือข้ามภูมาฝั่งโนนสังนั่นเองอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมเนาะ
ข้าวครับ อ๋อครับกระปุกอีนาคครับ
นู่นนะโอ้กระปุกอะไรเนาะนี่
ต้มปลาน้อย
อ่า
ส้มส้มปลาส้ม
อ่า
ต้มปลาส้ม
โอ้ ปลาจอมปลาจอม
ปลาเจ้า
ปลาจอยปลาส้มไม่รู้
เออปลาจอมนะครับ อ่าปลาจอมอะไรเป็นอะไรตะขาบเหรอ
ปลาแดก
<laughs> เอาโอเคครับขออนุญาตรับทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวคุยนานไอ้ สายฮาเราไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ได้ยินเสียงนกเสียงหนูนี่ดูครับรวนไปหมดแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอน บ่ายสามนะครับผม บ่ายสามเกือบสี่โมงนะครับ นกเข้ากันแล้วครับเงียบแล้วนะครับแบตไม่ถึงครับพี่น้องครับอุ้ย แบตหมดครับ น่าจะเหยียบแล้วแหละนะครับเพราะว่าเจ้าไม่ย่างคูยาวครับพี่น้องครับ อุ้ย อุ้ยเหยียบแล้วครับ เหยียบแล้วเหยียบแล้ว นี่นะครับอุ้ยคาลมด้วยครับนกตัวนี้ นะ ผมนั่ง ประมาณ เมตรอันนี้เป็นไม้ที่สองนะครับผม โอ้โห นกตัวนี้ผม ถ้าได้นี่คือคุ้มอ่ะนะครับได้จริงๆครับพี่น้องครับ โอ้โห เล่นมาใส่ในในโคกหนาๆเลยครับพี่น้องครับ นี่คอนในครับ เออ นี่ครับพี่น้องครับ อือ ครับคูกันประมาณสองยกครับ อ่าแล้วก็ผมก็เปิดไมค์นะไม่ได้ยินนะครับ ไมค์ถ่านหมด <laughs> โอ้ไม่งั้นนี่เรียบร้อยครับได้ยินเสียงชัดๆนะครับผมเอา โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับผม โอ้เสียงดีเสียงดีนกตัวนี้นะครับ คอนในครับโอ้ แต่งไว้ครับแต่งไว้คอนเทียม นะครับ นกมาจากต้นนี้ครับฝั่งนี้เลย นะครับ มาจากต้นนี้แล้วก็ เข้าคอนเทียมจริงๆครับพี่น้องครับ อ่าคอนเทียมตอนแรกว่าจะใส่ก็เลยทำเป็นคอนเทียมดีกว่านะครับ เทียมแล้วก็ลงมาเอ้า โอเค ครับสองชานต้องมีคอนเทียมครับพี่น้องครับ ถ้าสองชานไม่มีคอนเทียมนี่ ยากครับเพราะว่าคอนมันไม่มันไม่เด่นมันคอนบนนะครับ นกก็จะไม่ค่อยอยากจะเหยียบ นะครับเพราะว่านกมันต้องมาคอนเทียมเพื่อที่จะดูจังหวะโดดก่อน โอ้คุ้มครับนกตัวนี้ สุดๆครับ แบตหมดครับ ไฟไม่ขึ้นเลย นี่ครับ แบตหมด <laughs> เออ ดูครับ ผม นั่นนะครับ แบตหมดครับ <laughs> โอ้ไม่งั้นได้ยินเสียงคูเสียง พะเนียดนะครับแบตหมดเลย นี่ครับ สุดครับ จะได้ครับผม สามอาทิตย์แล้ว โอ้ ได้ยินเสียงได้อะไรหมดเลยครับนกตัวนี้ เอาโอเคครับเดี๋ยวออกมาดูตัว ครับก็มาดูนะครับตัวตนเบื้องต้นนะครับผม โอ้ลายเม็ดคอ ขาวนะครับขาวเยอะมากครับพี่น้องครับ อ่าส่วนมากจะเม็ดคอขาวนี่เยอะมาก มากกว่าไอ้สีดำนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวออกมาดูตัวนะครับผมวันนี้เจ้าห้วยยาง นะครับผม ทำได้ครับ ครับก็มาดูตัวตนโอ้ ติดนะครับตาข่าย <laughs> พังหมดเลยครับ นกก็มีเส้นสอนิดๆครับพี่น้องครับนกตัวนี้ นะครับเส้นสอนิดๆนกจะออกเป็นเทาๆครับนกโซนนี้ นะครับสีเทา บัวก็โอ้มีบัว บัวแต้มบางๆครับพี่น้องครับจางๆ เออ โอ้โอเคครับครับดูเบื้องต้นก็ โอเคอยู่ครับแข้งนะครับ ปากก็คงจะเป็น นกหนึ่งกุกครับพี่น้องครับ ผมดูเมื่อกี้นะครับนกหนึ่งกุก เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเรียกไอ้ไม่ได้ยินเสียงขันเลยนะครับมาก็ได้ยินแต่เสียงเรียกเรียกโอ้โหปล่อยคารม นะครับขัดหนุนเพียบครับนกตัวนี้ นะครับเสียงเล็กไปหากลางครับ แต่ไม่หองมากนะครับผมเนาะขออนุญาตทำแบบนี้เพราะว่ามันจะบินครับเดี๋ยวขาหักนะครับยุ่งนะครับ จับมือเดียวนะครับผมโอเคครับ มาแล้วครับ โอ้ ลงเลยครับพี่น้องครับ โอ้ จานใหญ่ผม อยู่ไหนเนาะไม่ทราบนะครับ โอ้ แหวนเป แหวนเปนอนนะครับเออ ยังไงครับวันนี้ มาหรือเปล่าวะ พอได้นะครับโอ้โห สองแต้มเปล่าวันนี้ <laughs> เออ เออ เอ้า อู้ อู้มาจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา ขออนุญาตวางนกก่อน โอ้ โอ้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  อาจารย์ใหญ่ผมครับ โอ้โห ครับหมานหมานหมาน หนึ่งแต้มเหมือนกันนะนี่ ฮะ โอ้โหได้แต่ตอนไหนนี่ครับต้องไปสัมภาษณ์แล้วครับนี่ โอ้ ครับโอ้ยหมานแต่ไหนพ่อ
อืม
ฮะ
มันสี่ห้าโมงแล้ว
สี่ห้าโมงเย็นหรือ
โมงเย็น
สี่ห้าโมงเช้า
โมงเย็น
ฮะ
วันโมงเย็นนี่แหละ
เอาเมื่อกี้นี่สี่ห้าโมงเมื่อกี้นี่
อืม
เอาหรือตอนก่อนเที่ยงหรือยังไง
ไม่เมื่อกี้นี่นะไม่นานนะ
อ้าวเหรอเอาแสดงว่าได้ใกล้ๆกัน
ไม่ใกล้ๆกันเนี่ย
อ๋อไหนไหนมีรูปไหมล่ะไม่ใช่เอามาจากบ้านเหรอพ่อ
นี่นี่นี่
ฮะโอ
ดีตับตับเลย ดีตับ้ตับเลยเนี่ย
ฮะ
ดีตับตับเลยเนี่ย
ทำไมเสียงมันตับตับอ่ะพ่อ
มันปีกมันจบ
เหรอ อู้เอาอยู่แล้วครับนกพ่อบัตร เร่งอีกแล้วครับเจ้าฟ้าใหม่วันนี้เจ้าฟ้าใหม่ใช่ไหมพ่อ
ฟ้าใหม่ฟ้าใหม่
อืมดูครับของจริงของจริง มีรูปนะครับให้ดูด้วย อ่า
ประมาณกี่โมงไม่รู้
เอาไหนว่าเป็นของนิสิตว่าอย่างนั้นเอาไม่ใช่เหรอ
อืมไม่เอาของใครมาทำหรอก
<laughs> เออ เอา มีกี่แต้มแล้วเมื่อกี้พูดว่ามีสองแต้มแล้วเมื่อกี้นี่
สองแต้มอืมตอน
ไงอีกแต้มนึงเลย
แต้มมันก็อยู่นั่นแหละแถวๆตอนหน้านั่นแหละ
<laughs> นี่แล้วว่า
อืม
อีกหนึ่งแต้มโอ้ยนกอะไรนี่
นกอะไรเขาเรียกอะไรนกนกอะไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหยียบก่อนหรือเหยียบหลังนี่
นกอีด่างเหยียบก่อนนกเขา
เหยียบก่อนนกเขา
นกเขาบินไปบินมานั่นนกว่ามันมันธรรมดาก็นอนเฉยอยู่มันทำไมไม่เหยียบสักที
เออ โอ้
ก็ไปดูเลยไปดูอะไรอ่ะไปแล้ว
ยปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วเพราะว่าอยู่บนรถไม่มีเนาะ
ปล่อยปล่อยปีกนึงมันก็ไปขาดปีกสีขาดขาดปีกไปเลย
อ่า ครับผมโอ้หมานหมานไหนท่าหมานยังไงนะมีท่าหมานไหมนี่นี่
นี่
ครับวันนี้อาจารย์ใหญ่มาโอ้
เปิดเปิดฟาร์ม
แสดงว่าดวงเรานี่สมพงษ์กันได้นี่นะพ่อเนาะ
อืมอืม
ผมก็ไม่ได้จับแข้งจับขามาประมาณสามอาทิตย์แล้วนี่
อืม
นะถ้าถึงเสาร์อาทิตย์หน้าก็สี่อาทิตย์เต็มๆ
ได้มันต้องถึงรังถึงรางก็ได้หรอก้
เออ ครับเอ ยดูครับเขาสบายใจไปดีแขวนเปนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรออาจารย์แหลมอาจารย์แหลมไปฝั่งนี้นะครับ
บายใจเฉมเลย
เดี๋ยวก็คงจะมาแต่ผมก็พอแล้วครับผม เหนื่อยครับไม่ไหว โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับเอาลงแล้วนะครับได้เวลา เอานกลงแล้วนะครับนู่นอาจารย์ใหญ่ผมนะครับแก วางไว้ตรงนี้ครับนี่ อ่า อันนี้โอ้อาจารย์แหลมนะครับ
ว่ามันนกสองกุก
ฮะ
ปากก็ยังนกสองกุก
เหมือนนกสองกุกใช่ไหมอาจารย์ อ่าดูดีๆตอนนี้ผมไม่ดูแล้วครับเพราะว่าอาจารย์แหลมก็ถือว่าเข้าขั้นแล้ว ครับ
นกสองกุก
อ่า
นกสองกุกแม่นนกสองกุก
สองกุกใช่ไหม ดอกผักขีกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ของผมก็ดูเบื้องต้นแล้วมันน่าเป็นนกหนึ่งกุกแหละนะครับ
นกกุกเดียว
อ่าเดี๋ยวให้ผีภู อ่ายืนยันอีก หนึ่งเสียงนะครับผม อ่าแต่ว่าอาจารย์แหลมบอกว่านกตัวนี้อาจารย์แหลมได้ยิน
นี่ได้ปีกายนี้
นกแต่ปีกาย
แม่น
ปีที่แล้วนะครับ อ่า
เพราะมันจะตายกับพิษ
มันเป็นกี่กุกทีนี้
กุกเดียว
กุกเดียวใช่ไหมเออนั่นแหละครับอ่า ดูปากนะครับดูปาก ใช่เลยนะครับผมดูแล้วบางๆเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
นกคุกเดียว
ฮะ
นกคุกเดียว
อ่า ครับ โอเคครับ
นกคุกเดียว
ของแต้มนี่แหละตัวที่อาจารย์แหลมตาม ตั้งแต่ปีที่แล้วครับนกตัวนี้จัดนะครับจัดจริงจัดใช่ไหมอาจารย์
จัดเถอะเขาล่ม
อืม คาลมนะครับ เสร็จเจ้าพยางครับวันนี้ฮะ สุดยอดครับสุดยอดโอ้อาจารย์ใหญ่ว่าไงครับ อ่าวันนี้ได้สองแต้มนะวันนี้ <laughs> อาจารย์แหลม เอ้ยนกนกอะไรนะอีกตัวนึงอาจารย์แหลมเออ
นกบันเมี่ยงเขาว่าเอาเจ้าของไปเอาเนาะ
<laughs>
นกกันนั่นอีดังเลย
นกอีด่างนะครับ
ก็คือ
เออด่างเกลืองชัย
ก็คือคนละคนก็ยังดังเนาะ
<laughs>
นกครับขอจะมันโดน
ยังส่งไปจมพุ่มๆอยู่บัดนี้
เอา เออ ครับผมเอาแล้ววันนี้ครับก็ถือว่า
แม่ไม่ให้ตัวเชียวบอกว่า
<laughs> สองแต้มนะครับวันนี้
บังเอิญ
อาจารย์ใหญ่หมานสุดๆครับวันนี้ต้อง
มันก็ยังเอาให้เยอะเด้
บอกที่บังเอิญบังเอิญว่าเราแม่หานี่เราเขาก็ดีดี
ยอมรับ นะ เออเอาเอาหันมาหน่อยครับสรุปคลิปแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่ผม เออ โอ้ต้องดูนกด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดาอาจารย์แหลม
ได้ก็ต้อง
อ่านกหอมมาจากที่บ้านนะครับ <laughs> ให้ใครเอามาส่งหรือเปล่า
เดี๋ยวก็มาให้
เด็กเอาไว้ครับเอ้ย เออวันนี้ครับสองแต้มแล้วครับผม เจ้าฟ้าใหม่เนาะ
ทำไม
ฟ้าใหม่โอ้ของแกหมานะครับช่วงนี้มาดีเลย
มาดี
ฟ้าใหม่มาดีจริงๆครับ
ไม่
อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลนะ
ถ้าจริงก็อยู่ไปถ้าไม่อย่างก็เรียบร้อย
อืม
เฮ้ย
เขากู้กันเลยนกอ่ะ
เดี๋ยวครับ นกสองกุกนะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ ไม่ใช่ตัวเสียงเพราะๆอะไรเลยทีนี้
ปัก บ่เนี่ย
<laughs> เพราะมันลงมาแล้วนี่
แต่ว่าได้ยินบ่
ปูกรู
มันลงมาแถวนี้เลยนี่
แม่นลงมา
เออ
นี่มันนอนนี่
โอ้โห อย่ามาวัดมาวัดเก็บเลยครับวันนี้
มาก
นิสิตยังเออได้เลยครับนิสิตได้ยินเสียงยังยังชอบเลยขนาดไม่ใช่นกสองกุกอ่าแกไม่ชอบนกสองกุกนะครับ
มากใช่เนี่ย มากกูบักขามนะมั้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้ยอย่าแม่นเนี่ย
โอ้นี่มันต้นมะขามนี้ พอบัดใส่ต้นนี้ โอ้
แม่นนี่ดอก
อีกตัวนึงมันอยู่ข้างหลังมันไป
ครับโอ
คิดว่า
้
โอ้บ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงมันขัน
อ้าวโอเคมาครับไปก่อนครับพ่อบัตรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
อาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีขอนอกเลยนะวันนี้นะขอนอกคืนเลยนะ
เออ
สามอาทิตย์แล้วให้นอกน้อยนะครับ
แต่ว่า